พระประธานในวัด ในอุโบสถวัดวังคำอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็มากราบไหว้สักการะขอพรถึงวัดแล้วนะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดครับยังว่าเผาพำพำพำอยู่ครับ เอ่อสงสัยคงช่วงหยุดปรับปรุงครับ ไม่มีคนมาเลยแต่ยังเปิด เข้ามาได้อยู่นะครับ นะครับ มีอ่ากำแพงรอบ มีประตูเข้าออก มีพระ รอบกำแพงเลยนะครับ ฝนตกนะครับ น้ำขัง เพราะว่ามีแต่พื้นซีเมนต์ไม่มีที่ระบายน้ำ หน้าร้อนเอ้ยหน้าร้อนครับน้ำอุ่นๆเลยครับ น้ำลงมาใหม่ นะครับบรรยากาศ นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูสถานที่รอบนอกต่อไปนะครับ วัดวังคำนะครับ สไตล์ ก่อสร้างทำแบบ ภูไทยครับ ตัวหนังสือโบราณโดยวัดวังคำนะครับ ครับ ทางเข้าทางออก มาง่ายนะครับ ติดถนน อ่าสายหลักเลยนะครับ ทางทางดีครับ ถนนลาดยางอย่างดี โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกชุดๆนะครับ น้ำขังครับฝนตกเมื่อกี้ พื้นซีเมนต์ไม่มีที่ระบาย เดินข้างบนดีกว่า นะครับ โอเค